สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะรวมถึงการทำบุญเสริมดวงค่ะให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ 2567 นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะอาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่แม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฝั่งนี้ค่ะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ 2567 การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8เหรียญนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะการงานของคุณในเดือนนี้นะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นแน่วแน่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่หวั่นไหวอะ <laughs> จะแบบเก้ๆกังๆยึกๆยักๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะนะสำหรับชาวพฤษภค่ะที่ หางานทำอยู่นะคะว่างงานตอนนี้หางานทำนะคะคุณอาจจะนะคะมีโอกาสนะที่จะหันเหเปลี่ยนแปลงจากที่ว่าเราจะหางานเพื่อที่จะเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยคุณอาจจะหันเหนะคะ ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปเลย หรือนะคะ เขาเรียกว่าสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถด้านไหนมีศักยภาพด้านไหนแล้วเอาตรงนั้นนะคะมาสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อที่จะหารายได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาวพฤษภนะ แต่ใครที่ ยังอยากที่จะเป็นพนักงานเงินเดือนเป็นลูกจ้างอยู่ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสไหมนะคะก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสเช่นเดียวกันแต่ตัวคุณอย่างที่บอกว่าตัวคุณต้องขยันหามากๆเลยนะคะไม่ย่อท้อนะแล้วก็ต้องมั่นใจในตัวเองเพื่อที่จะแสดงศักยภาพนะคะแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับองค์กรนะคะที่เราจะเข้าไปทำงานให้เขาได้เห็นถึงความมั่นใจและศักยภาพในตัวเราให้เขาได้เห็นถึงความสามารถนะคะที่เราจะ ทำงานให้กับองค์กรเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็น พนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจต่างๆในเดือนนี้ค่ะ คุณต้อง ระงับอารมณ์แล้วก็ ใจเย็นๆเพราะว่าไม่รู้สึกว่า งานที่คุณทำจะเป็นงานที่ใช้ความสามารถและใช้สมาธิที่สูงมากนะคะในเดือนนี้คุณอาจจะเจองานหนักคุณอาจจะได้เจองานที่เขาเรียกว่ามีงานเพิ่มขึ้นมานะคะทั้งงานราษฎร์งานหลวงอะไรประมาณเนี้ยเต็มไปหมดค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งบางทีเราแบบ รู้สึกไม่ไหวแล้วอยากจะเทแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้นะคะคุณต้องอดทนนะคะอดทนแล้วก็ เหมือนกับว่า ทำอะตั้งใจทำอะแล้วมันจะประสบผลสำเร็จตามหน้าไพ่นะคะสำเร็จแน่นอนแต่คุณต้องอดทนต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความสม่ำเสมอ นะคะแล้วก็ทำมันอย่างพิถีพิถันมากที่สุดแล้วจะออกมาดีนะคะ ในเดือนนี้ไม่บอกเลยว่าตนเป็นตนแลเป็นที่พึ่งของตนคุณจะคาดหวังให้ใครมาช่วยเหลือใน ภาระหน้าที่การงานของคุณไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขาก็หนักอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้คุณต้องช่วยเหลือตัวเองให้เยอะๆนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับนะคะ คนที่ เป็นนายตัวเองนะคะทำกิจการเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ในเดือนนี้นะคะก็ไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่าจะมีการวางแผนหลวมๆนะหลวมๆนะที่จะขยับขยายนะคะคือเหมือนกับว่าคุณอยากจะเติบโตแล้วอ่ะคุณอยากจะแบบขยายให้มันใหญ่กว่านี้นะคะในเดือนนี้มีเกณฑ์ไหมไม่รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเวลาของการวางแผนนะคะ คือทำอันเก่าทำอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็วางแผนใหม่ด้วยที่จะขยับขยายเพิ่มเติมแบบนี้นะคะในส่วนของ ปัญหาที่เข้ามาเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะจุกจิกกวนใจเพราะว่าไพ่สรุปได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าแต่ว่าไพ่เด็กถือดาบอะเป็นไพ่ของตำแหน่ง เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นซึ่งไพ่ดาบเป็นไพ่ของ ปัญหานะคะเป็นไพ่ตัวแทนของปัญหาดังนั้นปัญหามีค่ะแต่เป็นไพ่แค่เด็กแต่ตัวคุณน่ะได้เป็นควีนดังนั้นไม่รู้สึกว่า ปัญหาที่เข้ามามันเล็กๆน้อยๆแต่สร้างความรำคาญนะคะจุกจิกกวนใจแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้แต่ต้องแก้ไขด้วยสติปัญญาและต้องใจเย็นอย่าใช้อารมณ์กับปัญหามันจะไม่ได้ช่วยให้ปัญหานั้นหายไปและจะยิ่งบานปลายเข้าไปอีกนะคะตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะในเรื่องราวของการงาน ส่วนบริวารลูกน้องนะคะก็ดื้อค่ะดื้ออยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่ดื้อนะแต่คุณสามารถที่จะปราบได้สามารถที่จะใช้กฎระเบียบในการควบคุมดูแลได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของเราของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาด้วยเลยนะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ 3ดาบนะคะขอดูการเงินนะคะการเงินและโชคลาภ ไพ่9เหรียญนะคะ และเป็นไพ่9ถ้วยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภการเงินและโชคลาภของคุณไม่บอกเลยว่าโชคลาภไม่มีนะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่คุณจะได้มาเป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นของขวัญของฝาก ของกำนันอะไรแบบนี้มากกว่า นะคะมากกว่าหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับการซื้อของขวัญของฝากของกำนันให้กับคนที่รักแบบนี้ก็ได้นะคะ การดูแลตัวเองซื้อความสุขให้ตัวเองอะไรประมาณนี้จะหมดเงินไปกับพวกนี้นะแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะหมดเงินไปกับบุตรบริวารซะส่วนใหญ่นะคะการช่วยเหลือนะคะ การซื้อของให้การดูแล เงินรายเดือนอะไรประมาณนี้นะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคุณจะหมดเงินไปกับคนที่อายุน้อยกว่าเยอะมากนะคะแล้วก็อาจจะหมดเงินไปกับการเปย์นะตรงเนี้ยต้องวางแผนการเปย์ให้ดีไม่ใช่เปย์แบบลืมหูลืมตาช่วยคนอื่นแล้วตัวเองมันต้องมานั่งลำบากตอนสิ้นเดือนไม่เอานะคะ นะแล้วก็มีโอกาสที่จะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะตรวจเช็คสุขภาพเนาะประมาณนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะให้กับชาวราศีพฤษภมีอะไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกนะคะ4เหรียญ ไพ่เตือนมาอย่างแรกเลยคือกอดเงินไว้แน่นๆนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเด็ดขาด Empress นะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Strength นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งเลยนะคะการเดินทางราบรื่นดีค่ะนะคะมีอุปสรรคบ้างไหมมีค่ะแต่คุณจัดการได้นะคะวางแผนก่อนล่วงหน้านะคะ การเงินค่ะระมัดระวังการ ต้อง เสียเงินไปกับการดูแล คนอื่นเขานะคะการเปย์อะไรต่างๆอย่างที่ไม่บอกตั้งแต่แรกเลยกอดเงินไว้แน่นๆงดการหยิบยืมนะคะหยุดเปย์ได้หยุดนะชาวพฤษภนะคะไม่ใช่คือคุณอาจจะมีเยอะแหละแต่บางครั้งบางทีถ้าเราไม่รู้จักวางแผนหรือให้โดยที่เราแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้จัดการอะไรไว้ก่อน นะคะถ้าหากว่ามันไม่สมเหตุสมผลน่ะก็ไม่แนะนำนะคะ3นะคะสุขภาพของคุณนะคะปวดหัวไมเกรนปวดหลังนะคะ ก้นกบอะไรประมาณนี้ใครที่ขับรถนานๆนะคะระมัดระวังด้วยเนาะมันก็จะปวดหลังปวดเอวปวดก้นกบแล้วก็อาจจะมีภาวะนะคะกระดูกทับเส้นประสาทแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับคนที่แบบยกของหนักหรือว่าขับรถนานๆนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะกินเยอะนะเจริญอาหารนะคะก็น้ำหนักขึ้นอันเนี้ยให้ระมัดระวังน้ำหนัก แล้วก็ไขมันด้วยนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมดวงนะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีอะไรบ้างนะคะขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะอัศวินถือถ้วยค่ะ The Lover นะคะ การทำบุญเสริมดวงค่ะ ไพ่10ดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะการทำบุญเสริมดวงของคุณในเดือนนี้ที่จะช่วยทำให้เปลี่ยนจากปัญหาหนักๆกลายเป็นเบาได้หรือทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นสภาพจิตใจดีมากขึ้น1เลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ2ทำบุญเกี่ยวกับเขาเรียกว่าโรงพยาบาลการแพทย์เครื่องมือการแพทย์นู่นนี่นั่นต่างๆเราไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเป็นเครื่องเป็นล้านๆไม่จำเป็นนะคะเอาตามที่ศักยภาพเรามีคือเวลาคุณไปวัดนะคะหรือว่าไปสถานที่ไหนๆนะคะเขาจะมีกล่องบริจาคนึกออกไหมนะคะแบบบริจาคร่วมสมทบทุนซื้อเครื่องมือการแพทย์อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ทำได้เลยนะคะทำได้เลยเล็กๆน้อยๆเราอธิษฐานจิตไปนะคะ แล้วก็การแก้เคล็ดอีกแบบหนึ่งในเรื่องราวของสุขภาพนะคะก็จะเป็นการแก้เคล็ดแบบ ใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถบริจาคเลือดได้ก็ดีนะคะหรือ ตัวคุณไม่ผ่านเกณฑ์ในการบริจาคเลือดคุณก็ไปทำฟันก็ได้อุดฟันขูดหินปูนถอนฟันคุดอะไรประมาณนี้ทำได้เลยนะคะประมาณนี้ไม่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ